ซื้อหน่อไม้ มื้อแกง เงียบเนาะตลาดมื้อนี้เนาะ มีคนอยู่บ่นั่น
บ่มีคน ตอนเช้ายังเงียบ
เขาไปหลิ้นเบิดเนาะ มื้อบุญติ
เขาไปหลิ้นเขาเมื่อย
ปลากระซังกะ หน่อไม้สางไพ จักไผเนาะ อันตกคลองตายนี่ ฮู้อยู่บ่
บ่ฮู้ ผู้หญิงบ่ ผู้ชาย มีแต่เขาว่า
เขาว่าผู้ชายบ่ 30 ปี
30 ปีละคนน่ะ
เขาว่า 30 ปีเขาว่า
เพิ่นกำลังกินเหล้ากินเบียร์เนาะ
เฮาถามเขาก็บ่ได้ฮู้เรื่อง เขาว่า เฮาว่า เอาขี่รถมาบ่วะ
บ่ฮู้
บ่ฮู้แบบเขา
เขาว่า
บ่แม่นว่ารถก็อยู่
ตกคลองไหน แบบคลองแคมทางเด้อ บ่แม่นหนองใด
ตายมาทางอื่นก็บ่ถิ่ม
เนาะ เฮาก็บ่ได้เข้าไปเบิ่ง เขาเห็นขุม เฮาก็ขี่รถกายมา ในหว่างหน้าค่ายทหารนั่นน่ะ ปืนใหญ่อะเด้ เป็นคลอง
ตายคนเดียวเนาะ
ห้องใหญ่ๆ หั่นเนาะ
แม่น
ห้องน้ำ
แม่น
ห้องน้ำไหลลง
ห้องน้ำไหลลง แต่บ่แม่นได้ห้องใหญ่แต่พุ้นน่ะ ห้องพี้ ห้องเทิงไว้เดินบ้านพี้
เออ ย่านเขาผ่า
หว่างปืนใหญ่พี้นะ
เอาน้ำยามาใส่ให้
เออ เฮาก็บ่ได้ถามรายละเอียด ขี่มาเลย คือว่า คันว่าเอามาถิ่มก็ต้องเห็นแต่ต้นเลยเนาะ เขาเป็นฮอยอยู่ได้เขาว่า เนาะ มึงแต่ก็ตำกันแต่คืนอยู่บ่จ้ะ
แม่น ย่านรถตำไปนี่
ตลาดก็เงียบเงียบเนาะ เออ เขาไปหลิ้นเบิด มีแต่ไก่ เครื่องแกงก่อน เครื่องแกงหน่อไม้ เท่าไหร่ล่ะเครื่องแกงหน่อไม้
อันไหน
เครื่องแกง
10,000 ไปหน่อยได้ไหม
มีหยังบ่ โอ้ย มีแต่เห็ดกระตุ่น มีแต่เห็ดกระตุ่นบ่
เห็ดกระตุ่นละลาบ่
บ่ มันมีแต่เห็ดกระตุ่นกับอันหมากอึ
แม่น เห็ดกระตุ่นอะ
นั่นแหละ หมากอึข่อยก็มีเลย อันเห็ดนี่ไทย อ่ะ พี่น้อง มาฮอดเฮือนแล้วกะ เณรน้อยพี่น้อง นอนหลิ้นพี่น้องเอ้ย หากะตื่นแต่นอนเนาะ พุ้น บ่ได้อยู่หม่องเก่าได้พุ้น แต่มันเก่ง คนฮู้
งาบเงือกงาบ
คนฮู้ของอีแม่เฒ่าได้นี่ฮะ
ลูกแม่เฒ่าได้นี่ ลูกแม่เฒ่าได้ เสียงน้อยเลยนี่ได้ ลูกอีแม่เฒ่าเลยนี่ เสียงน้อย แล้วก็ว่าคืออีแม่เฒ่า คืออีแม่เฒ่า มันก็หล่อแล้วเนาะลูกเนาะ คืออีแม่เฒ่ามันกะโหลเลยแหละกับมีสีหักเลยแหละผู้สาวแลนน้ำก้นเลย
ล่างอะไรหมอย
ผู้สาวแลนน้ำก้นเลย
นั่งไปเลย อ่าน
ยายังแพท
<laughs> ยาทาปากไหมมีวะ
ยาทาปากบ่มี
ยาหนูแก้วคู่ลืมมาลืมยังลืมยัง
ถึงถึงอะทะถึงถึงอะทะถึงถึงอะทะถึงถึง
ได้สิมาแพททำได้ดู ชิวๆงานชิวๆ <laughs> กินเก่าเลย กินเก่าบ่ไปลายบ่ได้อยู่เฮือนสามมื้อดำคือลือเลยพี่น้องเอ้ย
เมื่อ วานเนี่ยมันอยากกินข้าวแห้ง
มื้อนี้ก็คือกัน
ป้อนกลับป้อนกลับ
มื้อนี้คือกันมานะ
ป้อนกลืนอึกกลืนอึกมาป้อนน้ำกุมพัน
กินนมแต่
ไปอาบรดน้ำ
เสียมน้ำบ่
เอา
กินนมกับโต๊ะเต้าเดียวเนาะเพิ่นอยากนอน เนี่ย
ป้อนกลับป้อนกลับ มันเดี๋ยว
กินข้าวแล้ว
เอาโอตักน้ำมาคอยสิขลุ่นใส่น้ำ
นั่งเย็น มาหน่อยกำลังจิจิ้นเจ้าเพิ่นอยากข้าวเลยค่ะ
อยาก เออข้าเดียวลูกข้าเดียวข้าเดียว ข้าเดียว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 
เดี๋ยวนี้กินข้าวเก่งเลยพี่น้องเอ้ย กินข้าวเก่งเก่งขี้ก็เจิมเจิมดำแล้วนี่ฮะไปหลายมื้อแล้วนี่ฮะไปเฮ็ดบุญหลายมื้อ
ข้าเดียวข้าเดียวลูก
สามมื้อซ้อนไปเฮ็ดบุญ
อย่างน้ำเขาว่า
เป่งน้ำเขาอ่างก็ พี่น้อง ตอนนี้มาเอาผักธรรมศาสตร์นี่ผักกระแยงเลย ผักกระแยงพ่อตบไงหนึ่ง
ลกแล้วบ่
เออลุกแล้วแหละ พอเดียวก็เห็นดูเอาก่อนมานะ เอาตัวเล็กมานี่ก็มันเบิดตี
โอ้ยไปหาตัวไม่ก็ได้ไป
โห
ไม่ยากไม่ยาก
เออเอาไปตัวลงไปกันไปลง มันจม นี่กอนี่เจนะ
โอ้ไปยังเยอะแยะ ไปยังผสมหญ้าพี่น้อง ไอ้หินก็มีนะพี่น้องเด้อขายพี่น้อง
เอาผักอีหิน เอาตัวอ่อนเลย
แต่เอาบ่เป็นได้ไปหิน
เอาก็จะเอาเป็นยังกระลกคือผักกระแยงอะไรเลย
จะมาตัวอ่อนเนาะ
หุ่นเทิงเทิงเทิง แกงหน่อไม้ยามแรงโอ๊ยหมอกรกะหมอย่องได้หมอนี่ ลงมาแม่แม่
ลงมาแม่หัว
เอามา เพิ่นก็จะพ่อเพิ่นได้เพิ่นกะ เออเห็นบักดำ เฮ้ย เสะ เพิ่นเห็นบักดำเฮ้ยเพิ่นย่าน
จะเป็นไร
พอละติสะ นี่น้ำผักอีหินอยู่ไห้นี่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมกดำมันสิเห็ด มันก็จะมอย่อนะฮะมากัดซะ หมอนี่ก็เพิ่นกับพ่อเพิ่นเอาตัวน้อยๆอ่อนๆเฮ้ยเด่น
เฮ้ยตัวน้อยเอา
เดี๋ยว ผักทางพุ่นก็อะไร
บ่มีเลย
ผักอีหินอะไร พุ่นเด้ออยู่พุ่น
ฮะ ไม่ใช่
แถวทาง ตัวขวนบ่อ่อนเลย
มันเป็นแบบนี้
ผู้แถวอันกกของหมูผู้สั่งมาก่อนมานำยัดมันกัดกับหมานะ
มันบ่กัด
มาเธอหนึ่งเลยอ่ะพี่น้องมาเก็บผักขะแยงกับผักอีหินนี่ นี่เห็นไหม ผักอีหินกับแกงหน่อไม้ เว้นก็สตกดิน เอาตัวเหงาใหญ่ ก่อนเมื่อแม่ เก่งได้เพิ่นมากับอัน
โอ้ย
ได้ผักกระแยง อย่าลงไปก่อน
เนาะ
เจ้ โอ้ตายโอ้ย โอ้ยมันสิค่ะ โอ้อ้าเบิ่งแม่ฮะ มาก่อนฮะ เพราะเราว่าพูดแล้วแถวอัน ไห่ใหญ่ฮะแห้งอ่อนค่ะ โอ้ย นี่เราไม่ก็เริ่มป่ง สร้างมาก่อนนะ เราไม่โอ้ยก็หัว หัวหยุ่ง เข้าป่าน้ำไม้หรือหัวหยุ่งเลย เดี๋ยวกำลังพ่นเราคือผมมาเอาตัวนี้เฮ้ยเอาบ่เฮ้ยนี่ หูเนี่ยมาเอาก็ดีเด้ ลายหน่ออยู่ เมื่อกี้อยากไปเบิ่งหน่อไม้ก็ คิดว่าเราเอาเบิดเลยฉะนั้นก็มาเอาไปแกงเลย จ้า อย่ามาก่อน ให้มาพี่น้องเอ้ยอย่ามันกัดกัน เดี๋ยวหน่อไม้ แล้วก็มีบ่ได้มาเบิ่งเนาะ ฮันเดเรายังบ่ได้เอานี่ค่ะ ใช่ว่าเราเอามาแกงเลย นี่ตัวนี้ สามหน่อโอ้บางใหญ่หนึ่ง จะเป็นไผ่ได้ตัวนี้ โอ้ยตายตาย มันใหญ่จะเป็นไผ่เลย มากัดกันอยู่นี่เด้อ พ่ออะไรวะอีน่ะ ป้า เฮ้ย นี่เด้นี่อ่อนๆนี่ ป้าเด็ดเอาเด็ดเอาเลยนะ เอาโลด นี่เนี่ย ให้นี่มันจะอ่อนๆนี่ เอามาปิ่นมันเอามันแก่ เอาแบบนั้นแหละ เอาเลยนะ ใช้อ่อนก็มีนะแน่ไปก็เห็นอยู่ มันคายเลย
ขายได้นี่ บ่งาม
หันดิ ไม่ได้กินจะเชื่อแล้วแบบนะ เพลง ยาวกะ มันจะความเอาผลว่ามันจะมันแก่ อย่ามันแก่ผลว่าเอาเลย ป้า โห คายเดี๋ยวมัน เต็มไหนาอยู่มันจะความเอาพูนะเฮ้ยผู้ ให้ต้นนาให้ใหญ่ฮะมีต้นอ่อน ตาย มันทำมันคำนะ คายเดี๋ยวมันจะไป จะไปบายเห็น จะคายจ้ะ
นั่งครับรุ่มบังคับ เออ ก็บอก ทำหน่อย
พี่น้องตอนนี้กำลังแกงหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้พี่น้องฮ้อนๆ กับปิ้งสิ
ของไฟยำ
โคตรแตกเนาะอดทนอะไร คือเมียมาแจกกะจนจากตัง
นั่งแหละ
กินน้ำกันเลย
เล็กยังใหม่อยู่มาแช่ ไม่รู้เขาเลย
เอาเห็นเขาจะมาชูให้มั้ย หอมหอมพี่น้องแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ยำแรง ไอายมาบ่
น่าจะมาใช่ไหม
เฮ้ยสบายเลย
ทางน่ะปิ้งลูกชิ้นหิวข้าวแจ่วอยู่ในตู้ซิมันก็ได้แจ่ว
อยากต้มน้ำตาลใส่หน่อยหนึ่งค่ะมันหวาน
เหนียวเลยได้ต้มรสได้น้ำตาลน่ะ
มันบ่หวาน
เบิ่งซ้ำ
เย็นบ่
เออมันเย็นเดี๋ยวเอาสมองมาให้ แกงหน่อไม้พี่น้อง ทางหน้าปิ้งสิ้นสาว
ปื้มเจ้าข่อยอันปื้มข่อยเจ้าขึ้นมา
น้องแรปเตอร์ก็อยู่ในพี่น้องอยู่กับพ่อเพิ่น
ใกล้แล้วใกล้แล้ว เต็มหม้อ หน่อไม้ก็อ่อนๆไปเลาะเบิ่งหน่อไม้หาได้มีสี่หาหน่อบ่ได้ไปเลย
บอกเอาในเด็กกันแล้ว
เอาเขาเอาแล้วผมก็เลยบ่ได้
หน้าคุณกำลังพ่น
คันไปหดน้ำมันยามเนี่ยมันพ่นไว้ดอก
บอกมาแล้วไข่แล้ว
ใช่ปะ ใช่ไปเนาะ เอาขึ้นมาแล้วบ่ ใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่หลายด้วย
อันยังเกาะแพทลืมเลย10 ตัน50 ตัน90 ตัน สี่ กล่องอะไร กล่อง 3,000 สามเลยปะอยาก
น้องแรปเตอร์ นอนทากองก้นพี่น้องเอ้ย อ่ะเมื่อกี้นี้พอนอนทากองก้นเนาะพี่น้องเนาะ เปิดประตูมาก็เห็นนิด กองก้นก็ดีพี่น้องเอ้ยอ่ะ ทาเพิ่นนอนเลยนี่พี่น้องเนาะ เพิ่นมักนอนนั่น เอาหัวมัน อ่ะพี่น้องสักการสิขอปิดคลิปแล้วนะพี่เนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบใจ นำบอกพี่น้อง FC คือเก่านะพี่เนาะ ถ้าว่า ถ้าแพ้เหตุผิดพลาดประการใดนะพี่น้องว่าบ่ถูกบ่ต้อง เหตุบ่จบบ่งามในคลิปนี้ขอกราบขอโทษขออภัยนะพี่เนาะ สุดท้ายท้ายคลิปนี้ ก็มีแต่คำอวยพรอวยชัยขอพี่น้อง FC จงมีสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงความเจ็บจะได้ความไข้มีสำหรับนี้ ขอกราบสบายดี